เพชรจะพามาเบิ่งเห็ดหูหนูค่ะ เกิดอยู่ขอนไม้ค่ะ เป็นไม้แคเด้อค่ะ เกิดตามธรรมชาติค่ะ ต้นแคนี่ก็เป็นต้นที่ตายแล้วนะคะ แต่ว่าเหลือลำต้นเขาไว้ค่ะ พอต้นเขาเปื่อยเขาหยังจั่งซี้นะคะ ก็จะเกิดเห็ดเนาะค่ะ เราบ่ได้ปลูกค่ะ เกิดเองค่ะ อันนี้กำลังเกิดค่ะ ตรงนี้ ดอกกำลังงามเลยค่ะ อืม อันนี้กำลังเกิดค่ะ มีดอกน้อยค่ะ บางดอกก็แก่แล้วเด้อค่ะ เพราะว่าเพชรเพิ่งมา มาเบิ่งนะคะ คือบ่ได้ ที่แรกว่าจะมาเก็บบักสีดาค่ะ บัดทีนี้มันอยู่ข้างต้นสีดา ก็เลยเหลียวไป เอ้า เห็ดหูหนู ก็เลยได้ถ่ายคลิปไว้นะคะ